เอาละค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะพี่การจะมาแกล้งพี่หวานอีกแล้วด้วยการแปลงร่างเป็นเจนอสจากวันพันแมนหรือว่าลูกน้องของไซตามะนั่นเองค่ะทุกคนตอนแรกเหมือนจะช่วยนะหลังๆก็แกล้งเหมือนเดิมทุกคนหวานและหงุดหงิดจริงๆซึ่งในคลิปนะคะทุกคนจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูในคลิปกันเราเองนะแต่ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่หวานแล้วก็พี่การด้วยนะทุกคนเอาใจช่วยพวกเราด้วยนะงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยยาฮู
ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ ทุกคนวันนี้เราจะมาเป็นฮีโร่กันนะครับผม
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง four GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดสาวสี่ชั่วโมงในเนาะยู
ก็คลิปเมื่อวานนะครับผม ช่วยพี่หวานเป็นไซตามะนะครับผม วันนี้เราก็จะมาช่วยพี่หวานเหมือนเดิมทุกคนแต่ว่าเราจะมาไปล่าเป็นลูกศิษย์ของไซตามะหรือว่า
ฮู ก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยทุกคนแต่ว่านะฮะ
จีนอสนั่นเองหรือว่าเจนอสนะครับผม
ทุกคนหวานเจ็บคออีกแล้วค่ะทุกคนหวานแบบว่ารู้สึกเหมือนตัวเองจะเป็นหวัด
นี่ทุกคนนี่คือเจนอสนะครับ คือหน้าตาเขาจะประมาณนี้นะทุกคน
แล้วก็ช่วงนี้นะคะทุกคนอากาศเย็นมากอากาศแบบว่าลมพัดแรงมากทั้งวันเลยวันนี้ทุกคนหวานตากมันแรงมากนะคะทุกคน
คือในเรื่องคือเขาเป็นหุ่นยนต์นะครับเขาเป็นฮีโร่คลาส S เลยนะทุกคนคือแบบว่าเจนอสเป็นแบบว่าฮีโร่คลาส S เลยนะครับทุกคนคือแบบ
ซึ่งก็นั่นแหละค่ะทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนอากาศแบบว่าทีร้อนทีเย็นอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยสงสัยต้องขึ้นไปแบบว่าบอกโพไซดอนหรือว่าบอกแบบ
คือโหดมากนะทุกคน คือจะเป็นพลังแบบพวกระเบิดอะใช่เจนอสจะใช้พวกระเบิดพวกแบบกำลังอะไรเงี้ยแบบพุ่งเร็วมาก
เทพเจ้าสายฟ้าทอหรือว่าอะไรทำนองนี้แล้วมั้งทุกคนบอกแบบเพกาซัส
จีนอสคือเดินเร็วมากนะครับทุกคน
ช่วยไปบอกเทวดาทีว่าอย่าให้อากาศมันปนเปอย่างนี้กันได้ไหมก็นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราทำการเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยทุกคนซึ่งวันนี้นะคะ
เดี๋ยวผมจะลองยิงระเบิด บอกพี่หวานนะครับว่าจีนอสได้มาถึงที่นี่แล้ว
ทุกคนมาแบบคนเดียวอารมณ์อารมณ์
เอ้ยจีนอสได้มาถึงที่นี่แล้ว
อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงระเบิดเลยหรือว่าเสียงระเบิดจากศูนย์ เอส ซี พี นั่นวะ
ตรงนี้ต่างหากล่ะ
ก็เลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนมาเอาชีวิตรอดคนเดียวอีกแล้วค่ะทุกคนซึ่งเจ้าซาบูหมูกระทะซาบูคือใครวะชาบูหมูกระทะนะคะ ทุกคนไม่ได้มาด้วยนะคะทุกคนเพราะว่ามาครั้งก่อนน้องแบบน้องตุยน้องตายนะคะ
ชาบูหมูกระทะไหนอะ
ทุกคนก็เลยคลิปนี้ไม่เอาน้องมาดีกว่า
นี่คืออะไรทุกคน
แต่ว่าคลิปหน้านะคะ
อุ้ย
ทุกคนแบบว่าจะเอาน้องโมจิน้องแมวสุดน่ารักของหวานมานั่นเองค่ะทุกคนก็ต้องติดตามชมกันไปนะคะโอเคเรามาเริ่มตัดไม้กันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
ตัวไอ้หยางอ่ะ สเปา ตัวอะไร
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ๊ะอะไรวะอะไรน่ะ
อุ้ยทุกคนมันน่ากลัวนะเนี่ย
อะไรวะน่ะทุกคนตัวเขาเป็นสตีฟแต่ว่าเป็นตัวสีเทาอ่ะนายนายโอเคไหมนายโอเคไหมเนี่ย
อืม
อะไรก็ขึ้นหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งจุดศูนย์คืออะไรอ่ะแต่ว่า
ดูจากหน้าเขาน่าจะไม่โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับทุกคน
มันไม่ใช่สตีฟปกติอ่ะมันเป็นเหมือนซอมบี้เอ้ยมันมองหน้าเราด้วย
เอ อเอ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 อ
มันมองตามเราด้วย
เจนอส
มันเหมือนซอมบี้เลยอ่ะแต่ว่ามันไม่โอ๊ยตกใจหมดเลย
จริงๆคลิปนี้เป็นคลิปช่วยนะครับ
อุ้ย
แต่เราจะมาแกล้งก่อนละกัน
อะไรวะเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวช่วยตอนแรกมันจะไม่ค่อยสนุกนะครับ
มันคืออะไรอ่ะตัวระเบิดหรือว่าหนึ่งจุดศูนย์แปลว่ามันนับวินาทีวะทุกคน
เฮ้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 เฮ
หรือว่ามันนับแบบหนึ่งสอ้งสามหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเห็นแค่ตอนหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งจุดศูนย์
มีอะไรที่มันใช้ระเบิดอีกบ้างครับทุกคนเราจะดู
อุ้ย
เรื่อยๆ
ตกลงมันใช่คนมันใช่อะไรไหมเนี่ย
เราจะดูเรื่อยๆนะครับผม
เริ่มกลัวแล้วนะแต่เมื่อกี้มันเป็นเหมือนซอมบี้ที่มีรูปร่างเหมือนสตีฟตามันเป็นสีเทาตัวมันก็เป็นสีเทาด้วยโอ้ทุกคนเอาซันไม่กล้าไปตัดไม้ตรงนั้นเลยอะแถมตรงนั้นก็มีแต่ไม้สวยๆไม้โอ๊กทั้งนั้นเลยอะเสียดายอะคิดทุกคนเปลี่ยนทำเลดีกว่าเพราะว่าเพราะว่าหวานกลัวนะหวานกลัวว่ามันจะมีอีก
ว่ามี อะไรที่มันแบบ เป็นระเบิด เอ่อไม่มีอะไรที่มันเป็น skill ระเบิดเลยเหรอ
แต่ว่ามันน่าจะมีแค่ตรงนั้นแหละทุกคนเพราะศูนย์
With Swarm
เอ ส ซี พี มันชอบมีแต่เรื่องแปลกๆปึ๊บ
ก็ไม่ใช่ skill ระเบิดทุกคน
ปึ๊บแล้วก็มาตัดตรงนี้เอาด้วยกัน
เอาว่าช่างมันเถอะทุกคน
ชึบ ชึบอุ้ยตรงนี้มีน้ำแข็งด้วยเหมือนจะอากาศเย็นนะคะ
แต่เจนอสมันจะพุ่งได้นะครับ
แถวนี้
ไม่รู้จะมี skill dash หรือเปล่านะ
มีน้อง ตัวเม่นด้วยหวัดดีจ้ะน้องเม่น
dash ดูดิ dash
น้องเม่นอยู่ตัวคนเดียวด้วยนะสงสารจังเลย
ไม่มี dash นะครับ
ที่ทุกคนมาเอ้ยเนี่ยนี่น่าจะเป็นตัวผู้นะทุกคนอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเมียน่าจะมาคู่กันนะคะ
รู้ได้ไงอะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอตัดไม้ก่อนนะ
โนเมน
เออ what the fuck หวานตัดไม้อยู่นะแต่
สรุปนี่คลิปช่วยหรือคลิปแกล้งกันแน่เนี่ยทุกคน
เอ้ยแต่นี่ก็ดีเหมือนกันทุกคนดูสิไม้มันถล่มออกมาเยอะแยะเลยเราไม่ต้องเสียเวลาในการตัดไม้เลยนะฮะขอบคุณมากถึงจะไม่รู้ก็เถอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าจะเป็นไอ้ไอ้สตีฟตอนแรกวะทุกคนไม่รู้หรอกแต่ว่าตอนนี้เรามีไม้อยู่เก้าอันนะคะทุกคนโอเคได้มาสามสิบหกอัน
ผมก็งงตัวเอง Browser Browser คืออะไรทุกคน โอ้ย โอเครู้แล้ว Browser เป็นยังไงเป็นเป็นอะไรทุกคนเป็นก้อนหินยักษ์
หวานไม่แน่หวานไม่แน่ใจแล้วหวานจะสามารถเอาชีวิตรอดที่นี่ได้หรือเปล่าเพราะมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเนี่ยนะหวานก็ไม่อยากเสี่ยงนะทุกคนเอิม
เป็นก้อนหินยักษ์ โอ้นี่ภูเขา
เอาเป็นว่าเราวิ่ง
เดี๋ยวจีนอสจีนอสจะเรียกอุกกาบาตได้นะครับผม
ไปให้ไกลที่สุดดีกว่าทุกคนเราไม่อยากอยู่แถวนี้เดี๋ยวเราจะตายนะคะทุกคนเผื่อจะโดนลูกหลงจากพวกระเบิดนะคะทุกคน
จีนอสตอนนี้โหดมาก อันนี้คือลอยได้ใช่ไหม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอข้ามภูเขาลูกนี้ไปละกันน่าจะโอเคสุดแล้วแหละทุกคนชึบ
อ๋อ จีนอสคือถือพลังเวทเต็มมือ
ชึบ ชึบแต่โหลูกเขาภูเขาไม่ใช่เล็กๆเลยอุ้ยทุกคนมีทองตัวนี้ด้วย
พี่หวานจะสงสัยหรือเปล่าเนี่ย ได้เวลาแล้วทุกคน
อุ้ยอยากได้อ่ะ
จีนอสมาแล้ว
มีอะไรอีกไหมเอ้ยมีทองสองอันอุ้ยอยากได้อ่ะเอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหอยากได้อ่ะโอ๊ยใครเนี่ยตกใจหมดเลย
ฉันคือเจนอส
อะอะไรวะเนี่ยเจนอสเจนอสเฮ้ยเจนอสจากไซตามะเหรอใช่แน่ๆเลยทุกคนดูแขนเขาสิแขนเขาเป็นแบบเป็นแบบเครื่องจักรเครื่องยนต์เป็นเป็นหุ่นยนต์เป็นเหล็กอะทุกคนนั่นแหละฉันมาตามหาอาจารย์ไซตามะอาจารย์ไซตามะเหรอเมื่อวานฉันเจอเขาอยู่นะแต่ว่าวันนี้ฉันไม่เห็นเขาเลยอะเขาอาจจะไปท่องเที่ยวหรือว่าไปท่องโลกอะไรอย่างนี้แหละมั้งก็ไม่รู้สิเผลอๆก็อาจจะฝึกอยู่ก็ได้ใครจะรู้
ฉันมาตามหา อ่ะ อืม
งั้นนายก็ไปทางอื่นเถอะนะเพราะว่าที่นี่ไม่มีหรอกอาจารย์ไซตามะแต่ว่าเมื่อวานอ่ะฉันเจอแต่ว่าวันนี้ฉันไม่เจอเขางั้นก็โชคดีนะโอ้ยอย่าเพิ่งโมโหสิทำไมต้องไปลงกับเจ้าสัตว์ตัวเล็กน่ารักตรงนั้นด้วยโอ้เจ้าเม่นน้องเม่นตายเลยโอ้น้องเม่นเหลือแต่ซากทุกคนเหลือแต่เนื้อหนังอันเดียวที่ทิ้งไว้ตรงนี้โอ้ไม่นะน้องเม่นมันคือปีศาจเข็มมันไม่ใช่ปีศาจเข็มมันคือเม่นมอเอ็นเม่นมันคือสัตว์โอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะอุ้ยก้อนอะไรน่ะก้อนอะไรวะน่ะอย่าบอกนะว่าเป็นพลังหรือว่าเป็นขี้ที่แมลงกุจิมันมันกิ้งกิ้งไว้วะทุกคนอันนี้ไม่รู้อ่ะเอิมคือพลังของจีนอสหรือเปล่าไม่รู้แต่เมื่อกี้มันมาจากเขานะใช่ไหมวันขอแอบดูก็ห่างๆแล้วกันทุกคนมันไม่อยากโดนลูกหลงใช่หรือเปล่าใช่ไหมเรารอดูเขาแสดงพลังอยู่ทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะเอออาจจะไม่ใช่พลังของเขาก็ได้ทุกคนอาจจะเป็นแบบไอ้แมงกุจิที่มันแบบชอบเอาขี้ไปทำบ้านไปกิ้งกิ้งเป็นขี้อ่ะอี
ฉัน
อะไรอ่ะเจนอสขี้หรอเกินไปโอ้หน้าตาก็หล่อเหลาแถมแบบมีพลังตั้งแข็งแกร่งทำไมมาขี้เรี่ยราดเนี่ยยีขี้จริงด้วย
<laughs>
อี อ๋อตัวการระเบิดคือนายเองเหรอฮะฉันก็นึกว่าเป็นไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้ไอ้เจ้าสตีฟนะหรือว่าจะเป็นแต่ว่าสตีฟก็ระเบิดนะทุกคนแถมตอนระเบิดเจนอสก็ไม่ได้โผล่หน้ามาอีกอ่ะ
คือจีนอสสามารถพ่นไฟได้ด้วยนะครับผม ว่าแต่จะพ่นไฟยังไงดี ไหนอันนี้ item ไหนสามารถพ่นไฟได้บ้าง
อืมเรื่องนี้มีเงื่อนงำต้องเป็นเจนอสแน่ๆแต่ว่าไอ้สตีฟตัวนั้นก็ระเบิดนะเอ้ยช่างมันเถอะทุกคนมันใครจะระเบิดมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราซะหน่อยงั้นก็ไว้เจอกันนะเจนอสถ้านายไม่มีธุระอะไรแล้วอ่ะที่ทุกคนเหมือนว่าเราไปทำไปตามทางของเราดีกว่าไปทำการตัดไม้สร้างบ้านกันนะคะทุกคน
เงื่อนงำ อ้าว เธอบอกเคยเจออาจารย์
ตอนนี้เรามีไม้อยู่สามสิบหกอันเดี๋ยวเราขอไปหาทำเลการสร้างบ้านก่อนนะเออเธอบอกเคยเจออาจารย์อาจารย์อะไรวะเธอบอกเคยเจออาจารย์ไซตามะใช่ไหมอ๋อใช่ใช่เจอเมื่อวานอะทำไมอ๋อแต่ว่าหลังแบบคุยกันเสร็จก็คาดกันเลยนะเขาก็ไปตามทางเขาฉันก็ไปตามทางเธอฆ่าเขาเธอฆ่าเขาเหรอไอ้ฆาตกรฉันไม่ได้เป็นฆาตกรไม่คือฉันบอกว่าเราคุยกันแล้วเขาก็แยกไปฉันจะตามติดเธอเอา
ไซตา
what the fuck แทนที่เราจะมีชีวิตที่สงบสุขแต่เจนอสดันมาตามติดเราซะงั้นจนกว่าจะเจออาจารย์โอ้โห my god ถึงเป็นผู้บริสุทธิ์โอ้โหทุกคนให้ตายเหอะหวานต้องการจะมาเอาชีวิตรอดแบบคนเดียวเงียบๆสงบสงบแต่ไอหมอนี่เดินตามติดไม่หยุดเลยอะอะไรวะเนี่ยปกติเจนอสเขาต้องตามติดกับไซตามะไม่ใช่หรอทำไมแบบอยู่ดีก็คาดกันอะหวานว่าต้องเป็นเพราะอาจารย์ไซตามะรำคาญแน่เลยถึงแบบว่าถึงหนีมานะทุกคนโอเคขอทำการสร้างบ้านตรงโอ้ยถ้าว่างขนาดนั้นไปต่อเติมบ้านช่วยกันเลยไปถ้าจะเอาแต่ตามติดอย่างเดียวฉันไม่ให้ตามติดหรอกนะ
ฉันจะตามติดเธอ ได
ปึ๊บปึ๊บขออย่างนี้แล้วกันทุกคนชืบชืบอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เฮ้ยทำอะไรของนายเนี่ยโอ้โหไม้เสียหมดเลยอะไรวะเนี่ยไม้เสียโอ้
้
my god ไม้เสียหมดเลย
เท่ไหมล่ะไม่ไหมล่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันโอ้ยความเท่าเทียมมันอยู่ตรงไหนก่อนความตรงความอะไรมันอยู่ไหนแกอืมไม่เคยไม่เคยเรียนคณิตศาสตร์แบบว่า
ออกไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่า
ชิบหาย
แบบทำให้เส้นตรงเหรอวะโอ้โหงั้นไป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 ไหนก็ไปแล้วไปไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องมายุ่งเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวหวานรู้เดี๋ยวหวานรู้ เอ้า
โอ้โหอะไรวะเนี่ยต้องไม่ต้องช่วยไม่ต้องยุ่งเออเอออย่างนี้แหละเอออย่างนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีไหนไหนลองลองแบบปรับเปลี่ยนตรงนี้สิขอตรงตรงเออตรงตรงเออเออก็มีสมองนี่โอเคเออก็มีสมองนี่ว่าแหมเราก็นึกว่าจะแบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรไปซะหมดนึกว่าจะซื่อบื้อเหมือนในเรื่องโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเพิ่งชมไปเองนี่เราต้องมาไล่แบบว่าทิ้งใช่ไหมเนี่ยโอเคทุกคนหวานไม่น่าขอให้เขาช่วยเลยน่าจะให้เขาอยู่นิ่งๆโอ้แล้วไม่มีเนี่ยแล้วไม่มีหินน่ะขาดหินเอ้ยนี่ไงมีหินอยู่พอไหมเนี่ยไม่พอต้องการหินอีกอันนึงอ่ะโอ้โหแล้วอะไรวะเนี่ยให้ฉันหาให้ไหมเออเออไปหาหินน่าจะดีกว่าไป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 หาหินน่าจะดีกว่าไม่ต้องมาช่วยแบบต่อไม้หรอกดูโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำอะไรเนี่ยอย่า
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
ทำอะไรวะเนี่ย โอ้ บ้านแสนสุขของฉัน โอ้ยนี่แกทำอะไรของแกเนี่ยนี่มันช่วยหรือว่าป่วนกันแน่วะเนี่ยหาหินมันก็หาตรงที่อื่นที่ไม่ใช่ตรงนี้ปะ ที่ตายเดี๋ยวทุกคนพอพอพอย้ายทำเลจบจบจบข่าวขอไปเก็บหินแถวนี้ก่อนแล้วกันนะเผื่อมาแบบทำที่ขุดจะได้แบบว่าไม่ต้องเปลืองไม้ปึ๊บก็ฉันหาหินให้ก็ฉันหาหินเยอะไม่ต้องไม่ต้องเลวอยู่เฉยๆโอ้ตายละอืมเอาเลยทุกคน เอาเลยเอ้ยอันนั้นคือก้อนอะไรอ่ะมันคืออะไรวะน่ะมันคือที่อะไรหรือเปล่าทำไมมันถึงมีก้อนอันนี้ อุ้ยหรือว่ามันจะเป็นไข่ของมังกรในโลกดีเอ็นไม่ใช่หรอกทุกคนมันพูดมั่วไปงั้นแหละอ๋อข้างในเป็นลาวานี่เองมีหน้าล่ะโอเคทุกคนมันขอทำการเอาไม้หวานคืนนะคะทุกคนแล้วก็ที่ตัดที่ขุดปึ๊บโอเคทุกคนแล้วก็โอ้ไม่ได้ตัดไม้ไม่เอาไม่เอาไม่อยากได้อะไรจากนายทั้งนั้นแหละฉันขอแบบใช้ชีวิตของตัวเองเอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรต้องการอะไรเออเก็บให้ก็ได้โอ้อะไรก็ไม่โอ้เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยมาโก
เฮ้ย ตอนกลางคืนระวังปีศาจเออก็รู้ก็รู้แต่ว่าเปลวไม้ขนาดนี้มาจากไหนอะตอนแรกฉันให้ไปแค่เท่าไหร่อะสิบแปดอันเองมั้งจำไม่ได้เหมือนกัน
เอ้ย ฉันคือจีเนาะฉันคือจีเนาะนี่แหละ
แต่ไปเอาเยอะขนาดนี้จากไหนวะเนี่ยแต่ว่าเขาระเบิดใต้ดินนะมันไม่น่าจะมีแบบว่าพวกแบบไม้ให้เขาได้นะเออเออโอเคก็ดีเหมือนกันโอ้ทุกคนแต่ว่าแบบไม่อยากให้เขาไม่อยากให้เขามายุ่งจริงนะอยากให้เขาแบบหนีๆไปพ้นๆซะกลับบ้านซะเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะไซตามะจะออกมาโอ๊ยอะไรของนายเนี่ยเป็นบ้าอะไรวะเนี่ยเป็นบ้าอะไรเป็นบ้าอะไรเป็นบ้าอะไรกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เป็นไงล่ะ เอ้า อะไรอะไรมาดิโอ
ไปพ้นเลยอุ้ย้ตายเหอะด่าแบบว่าไม่ด่าไม่เอาเรื่องแล้วยังจะมากวนกันโอ๊ยโอ๊ย อะไรของนายกลับมานี่เดี๋ยวนี้ไอ้เจนอตไอ้บ้ากลับมานี่ <coughs> ไอ้เจนอตกลับมานี่ไม่ต้องให้ม้ามาบังช่วยเลยนะแกกลับมานี่แกเป็นคนทำฉันทำไมแกต้องหนีด้วยเนี่ยแกจะทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรวะเนี่ยเออไปพอเลยไปให้ไกลไปให้ไกลกว่านี้ไป
ทุกคนจีนอสคือมันจะยิงพลังแสงนะครับคุณต่อขึ้นรูปหน่อยคุณต่อ
ไกลๆ เดี๋ยวนี้ ฉันไม่อยากเจอหน้านายอีกแล้ว ทุกคนแบบว่าหวานก็อยู่ส่วนหวานแล้วนะหวานก็แบบมาขุดไม้ของหวานแต่มันก็ยังแบบมีหน้ามาแบบพยายามผลักเราตกเหวอีกเราตกลงไปเราต้องตายแน่ๆเลยอะเสียงอะไรวะเนี่ยโอ๊ยอะไรอะบ้าแล้ว
นี่แหละพลังของจีนอส
ว่าแล้วว่าเสียงอะไรคุ้นๆเหมือนเคยโดนบ่อยๆโอเครู้แล้วไม่น่าพูดเลยไม่น่าถามไม่น่าไม่น่าเลยไม่น่าหันไปเลย
เออ
ทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนอย่างน้อยแล้วก็ตายแล้วก็มาเกิดตรงที่เดิมนะคะทุกคนมันก็น่าจะห่างไกลจากที่ที่เราจากมาตอนแรกแล้วแหละเฮ้ยให้ตายให้มันเฝ้าศพหวานอยู่ตรงนั้นนั่นแหละส่วนหวานจะไปหาที่อื่นในการชีวิตรอดและไม่อยากอยู่กับมันและเบื่อเบื่อโอ๊ยอะไรเนี่ยแกตามมาได้ไงแกตามมาได้ไงแกเป็นหมาเลยแกดมกลิ่นมาเลยฮะโอ้ยฉันก็ว่าฉันตายฉันอุตส่าห์อยู่ไกลจากแกแล้วแกมานี่เมื่อกี้แกฆ่าฉันใช่ไหมแกฆ่าฉันใช่ไหมไม่ต้องมาวิ่งหนีนะแกฆ่าฉันไอ้เจนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทุกคนมันทำลายร่างกาย ไม่ทำลายละโอ๊ยไม่เอาละไม่ยุ่งไม่เอาไม่เอาไม่เสี่ยงไม่ยุ่งไม่เอาไม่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 โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเจ้าหมาช่วยด้วยเจ้าเฮ้ยนี่แกฆ่าฆ่าสัตว์บริสุทธิ์นะเนี่ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาหืมหืมหืมมาดิมาดิมาดิก็แกลอยได้แกโกงอ่ะเฮ้ยโอ้โหโอ้ทุกคนโอ้ยก็คือรู้อนาคตเลยว่าต้องตายแน่ๆแล้วก็ตายจริงๆนะคะทุกคน อืมแต่ว่าจะว่าไปไอ้อาวุธที่ไอ้เจนอสมันมาทำร้ายเรามันคุ้นๆนะทุกคนเหมือนเราเคยโดนแกล้งมาทุกคลิปเลยแล้วไงอ้าว บ้าแล้วเชียวแกคือใครกันโอ้ยแกคือใครกันแน่อาวุธนั้นมันเหมือนเอ้ยมันเหมือน
ว้าฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือฮีโร่ที่โหดที่สุดในไซตามะ
เขาว่าแล้วเชียว ไม่ใช่แกกลับมาเนี่ยการแกเป็นคนฆ่าเขาใช่ไหมฮะแกทำอย่างนี้ได้ไงแกแก
อืมบึ้มบึ้มบึ้มซาเม่ว้าวทุกคน
เขาว่าแล้วเชียวทำไมมันคุ้นๆ
ทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนพี่หวานโดนแกล้งไปดี
ไม่ชอบไม่ชอบ